อันนี้ออกคอนเย็นนะครับผม เพิ่งแฝนจากกระท่อมเสร็จครับผม หาต่อแถวบ้านครับผมไม่จะไปทางไหนครับผมไปคนเดียว ทีมงานยังไม่ว่างเลยครับ รอว่างค่อยออกพร้อมกันครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับผมไม่ได้ลงคลิปเลยผมหาคลิปลงให้ เอฟ ซี ชมครับผม เดี๋ยวเราตามชมครับผมเพิ่งแฝนนกเสร็จครับ นกต่อขันโยนอยู่นะครับผม นกป่าไม่ไม่มีขันสักตัวเลยเงียบมากครับผม ไม่รู้จะมีนกมาโต้ไหมนะครับ นกป่าเงียบมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามชมครับ มีนกบินมาเกาะต้นต้นต้นข้างๆต้นที่ผมแฝนนกนะครับผมแล้วก็ทอมเรียกอยู่ครับ ยังเรียกกันอยู่นะครับผม นกป่าเป็นนกเสียงกลางครับผม น่าจะหนึ่งกุ๊กครับตัวนี้ ที่มันขันตอนแรก โอเคผมเดี๋ยวเราชมครับผม นี่นกนกต่อกลับมาขันโยนแล้วนะครับผมนกป่าน่าจะไม่สู้ครับไปไหนแล้วไม่รู้ครับ มามืดเลยนะครับผม โอ้โห มามืดมาก เออวันนี้นกไม่มีนกขันเลยเว้ย มืดเลยครับผมอีกสักพักน่าจะได้กลับครับผมวันนี้น่าน่าจะกินแห้วครับ โอ้ยมาน่ากลัวมากโอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ โอ้โห นกมาขันโยนต้นข้างๆครับผมนกต่อเรียกเสร็จตีตะไลหนีหายเลยเห็นเศร้า สุดยอดมากเหนียวจัด นกเมื่อกี้เป็นเสียงกลางหนึ่งแกมสองนะครับที่มาโต้เจ้ากระท่อม ตีตะไลเข้าป่านู่นไปแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บนกนะครับผมถ้าฝนไม่ตกอีกย้ายไปหมายข้างหน้านะครับผมนกคนนี้เหนียวครับผมเปลี่ยนที่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวย้ายหมายครับผม เดี๋ยวรอดูว่าว่าว่าฝนจะตกไหมถ้าฝนตกก็ต้องกลับบ้านครับผมแต่ถ้าไม่ตกก็เดี๋ยวเอาไปอีกอีกอีกสักไม้ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวรอตามชมครับเอานกลงนะครับ ฝนก็จะตกครับผมนกก็เหนียวครับ ย้ายหมายครับผม หมายนี้กินยากครับ เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกน่าจะย้ายไปอีกหมายครับผม ไปหมายนู้นไปเจอคนเลี้ยงเลี้ยงวัวอีกผมว่า แหม ขัดใจจริง ลมแรงด้วย เสียงไม่แรงมากเท่าไหร่ ไม่น่าจะตกแล้วครับผมหน้ามาไม่ถึง โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับผมย้ายหมายนะครับ ครับผมมาป่ามะม่วงครับ ก่อนถึงบ้านครับผม ไม่รู้ว่ามีนกขันไหมผมป่านี้ คนเล่นเยอะอยู่ไงครับผม มาต่อเล่นๆดูครับผม ไม่รู้จะมีตัวตัวโต้ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ เสียงเล็กมาโต้นะครับผม นกเสียงเล็กมาโต้อยู่ซีกขวานะครับผม มดเยอะมากครับผมแต่ละต้นหาที่แฝดดีๆไม่ได้เลย มดแทบทุกต้นเลยครับผม เดี๋ยวเราตามชมครับผม นี่ นกต่อขันโยนนะครับผม นกป่าอยู่ซีกขวาครับมันตีตะไลขึ้นแล้วน่าจะกลับต้นเดิมครับผม มีนกป่าขันขันโยนอยู่นะครับผม ป่านี้ก็เหนียวใช้ได้ใช้ได้เลยครับป่านี้ ไม่ได้มาต่อนานแล้วผมคนเล่นเยอะครับ นกต่อยังขันโยนอยู่นะครับผม หาต้นแฝนไม่ได้เลยต้นดีๆก็มดเต็มเลยครับผม มดแดงเต็มเลยครับ นกป่าเรียกอยู่นะครับผม นกป่าเสียงเล็กครับ เดี๋ยวเราตามชมครับ มีนกเสียงเล็กอยู่ใกล้ๆเจ้ากระท่อมนะครับผม มีเสียงเล็กอยู่ตัวครับ เจ้ากระท่อมเรียกอยู่นะครับผม นกป่าไม่มีอะไรเลยคันเอื่อย เรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราตามชมครับ ไม่ยอมเข้าร่วมครับผม ตีตะไล วนกลับมาที่เดิมครับผม เหนียวเหมือนกันครับป้านี้ จักทอมเรียกต่อครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ มีเสียงเล็กมาเถียงกันเองอยู่ฟากฝาเนี่ยครับ โอ้ไม่เข้าใกล้เลยครับ นกต่อขันคอแหกเลยมีแค่บินผ่านไปครับผม เดี๋ยวเราตามชมครับ มีเสียงเล็กมาคูใส่โอ้โหเล็กเล็กอย่างกับจิ้งหรีดเลยครับ นกนกป่าตัวนี้เสียงเล็กเป็นหนึ่งกุ๊กนะครับผมเสียงเล็กมาก แล้วก็ทอมเรียกอยู่ครับ เดี๋ยวเราตามชมครับ ออกแล้วนะครับผม นกต่อขันโยนแล้วครับ เดี๋ยวเราตามชมครับผม นะครับผม นกต่อขันโยนนะผมแต่นกป่ายังเถียงกันเองอยู่ครับผม เหนียวจัด มันไปไล่ตีกันเองชิบอ่ะ ต้นมะม่วงนี่ไม่ได้นะครับมดเพียบเลย มีทุกต้นครับมดเยอะมาก ตามพื้นยังมีเลยครับ มดแทบทั้งป่าไม่รู้จะแฝงต้นไหนเลยผม ต้นสวยๆก็แฝงไม่ได้มดครับ น่าจะกินแห้วแล้วครับผมมองทรงดู เดี๋ยวเราตามชมครับ นกต่อเรียกครับผมมันขึ้นมาอยู่บนสายไฟนะครับ ออกมานอกสายไฟครับ เหนียวครับไม่ยอมเข้าเลย นอนเลยครับผมนอนเรียกเลย ขันไม่มีอะไรเลยครับผม นอนเรียกอยู่บนสายไฟเลยครับ นกต่อเรียกอยู่นะครับผม โอ้ เหนียวจริงๆ ขันโยนอยู่บนสายไฟเลยครับ เดี๋ยวเราตามชมครับผม มันขันโยนเสร็จแล้วมันตีตะไลกลับเข้าไปในป่านู่นเลยครับผม โอ้ตรงนั้นนี่ขันไม่ขยับเลยครับผม โอ้เหนียวจริงนก ยังขันเรียกอยู่นะครับ ขันเรียก เปลี่ยนมาขันโยนแล้วครับผม หกโมงสิบนาทีแล้วนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละแต้มเนี่ยโอ้ยต่อยากจริง ตกต่อขันโยนแล้วครับผม เดี๋ยวอีกสักพักนกนกคงจะเข้านอนแล้วครับผมเดี๋ยวรอดูอีกอีกหน่อยครับผมเดี๋ยวก็จะได้กลับแล้วครับเดี๋ยวรอรับชมครับ นกนกป่าเริ่มหาที่นอนกันแล้วครับ ยังมีนกมาโต้อยู่นะครับผม เป็นเสียงเล็กแต่เล็ก เล็กมากลางนิดนึงอันนี้ โต้อยู่คนละต้นครับ ไม่น่าจะเข้าแล้วครับผมน่าจะห่วงนอนครับ แต่เดี๋ยวให้มันมันมันออกไปเองครับผมไม่อยากไปเดินให้มันเห็น เดี๋ยวมันรู้ครับ แค่นี้ก็รู้แย่แล้ว โอ้ยป่านี้มันดงเสียงเล็กทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวเราติดตามชมครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วผมหกโมงสี่สิบแล้วครับผมเกือบหนึ่งทุ่ม เหนียวมากครับ มาตั้งแต่ห้าโมงตรง เกือบหนึ่งทุ่มครับผมเหนียวจัด เดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงครับ แฝงข้างในไม่ได้นะครับ เยอะมากครับมดโอเคครับผม นกลงครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะมาต่อตอนตอนเย็นดูอีกที วันนี้กินแห้วครับผมไปสองหมายครับผม หมายแรก หมายแรกนกไม่เข้าครับผมมาหมายสองหมายหมายสองนกนกก็เหนียวจริงเลยหัวหินสุดยอดจริง โอเคครับผมเดี๋ยวเรารับชมคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอขอตัวลาครับผมสวัสดีครับ